สวัสดีครับ ผมชื่อนายปภาวิชญ์ สิงห์ใหญ่ ครูประจำแผนกวิชา ช่างก่อสร้างโยธา วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาเข้าสู่ บทเรียนรายวิชา ความแข็งแรงของวัสดุ จุดประสงค์รายวิชามีทั้งหมด สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อให้มีความเข้าใจแนวคิดของความเค้นและความเครียด และคุณสมบัติด้านความแข็งแรงของวัสดุ ข้อที่ สอง เพื่อให้สามารถประยุกต์ใช้ หลักการแข็งแรงของวัสดุในการออกแบบตรวจสอบ และตรวจพินิจชิ้นส่วนโครงสร้างและเครื่องจักรกล ข้อที่ สาม เพื่อให้มีเจตคติ